จะเป็นยังไงเมื่อสาวสวยโดนสาปให้ดวงซวยทั้งชีวิต สวัสดีครับวันนี้จะมาสปอยหนังโรแมนติกคอมเมดี้เรื่อง Don't Blame Karma นำแสดงโดยกิลเซเลโซ เรนาตานอตนีและไอซ์ลินเดอร์เบส สามารถรับชมความสนุกกันได้ที่ Netflix นะครับ หนังเริ่มต้นที่ซาร่าเล่าถึงความซวยต่างๆที่เข้ามาในชีวิต ว่ามันเกิดขึ้นจากลูซี่น้องสาวของเธอ เพราะในงานฉลองวันเกิดครบรอบ 5 ปีของน้องสาวนั้น ซาร่าไปแย่งน้องเป่าเค้กแถมยังขโมยพรของน้องอีกทำให้น้องโกรธเลยบอกจะขโมยพรของพี่ไปตลอดชีวิต แล้วภาพก็ตัดไปที่ซาร่าตอนเป็นวัยรุ่น ตอนนั้นเธอสนิทกับอารอนมาก และในงานแสดงดนตรีขณะเธอจะได้จูบกับอารอนนั้น น้องสาวก็ดันโทรเข้ามาขัดจังหวะ และเธอก็ไม่ได้เจออารอนหรือรักแรกอีกเลย เนื่องจากเขาย้ายไปอยู่ต่างเมือง ปัจจุบัน อารอนกลายเป็นนักร้องซูเปอร์สตาร์ ลูซี่กลายเป็นนางแบบชื่อดัง ส่วนซาร่าเธอเปิดร้านขายเสื้อยืดร่วมกับเพื่อนสาวของเธอ และอาศัยอยู่ที่บ้านเก่าของย่า ซึ่งกำลังจะพังแหล่ไม่พังแหล่ และเธอก็โทษที่ชีวิตของเธอนั้นมันห่วยซวยตลอด เป็นเพราะเธอโดนน้องสาวแย่งทุกสิ่งทุกอย่างไป หลายวันต่อมา ลูซี่หรือน้องสาวก็มาหาซาร่า ซึ่งพ่อกับแม่ก็มาเช่นกัน แถมยังบ่นเรื่องที่เธอไม่ยอมซ่อมบ้านย่าอีก เธอเลยเปลี่ยนไปคุยเรื่องพ่อแม่กำลังจะแยกทางกันแทน เพราะแม่จะไปคบกับคนที่เจอในเน็ต ทันใดนั้นลูซี่ก็บอกหล่อนกำลังจะแต่งงาน แล้วแต่ละคนก็พูดถึงแต่เรื่องของตัวเอง ซาร่าที่รำคาญจึงตัดบท พร้อมไปส่งทุกคนยังห้องนอนที่เตรียมไว้ แล้วก็ไปวิดีโอคอลคุยกับโรเบโตแฟนหนุ่มของเธอ แต่สัญญาณก็ขาดหายหายทำให้เธอเซ็งมาก รุ่งเช้าคู่หมั้นของลูซี่ก็มาที่บ้าน และพอซาร่ารู้คู่หมั้นของน้องคืออารอนก็ตกใจ แต่ก็ไม่ใส่ใจ เพราะน้องมักจะได้สิ่งดีๆไปเสมอ ซึ่งตรงข้ามกับเธอ ส่วนอารอนพอได้เจอซาร่าก็ดีใจอย่างออกหน้าออกตา ซึ่งพ่อแม่ก็ไม่แปลกใจ เพราะแต่ก่อนทั้งคู่ซี้กัน ยกเว้นลูซี่ที่เพิ่งรู้ทั้งคู่รู้จักกันมาก่อน ด้านซาร่าพอเห็นอารอนสนิทสนมกับลูซี่ก็สติแตก เลยขอตัวไปจัดห้อง ลูซี่ที่เห็นซาร่าทำตัวแปลกๆเลยตามไปคุย และพยายามปลอบ แม้จะไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ต่อมาซาร่าก็ไปที่ร้าน พร้อมโทรไปหาเพื่อนสาว เนื่องจากอยากหลบหน้าไปสักพัก ทันใดนั้นอารอนก็โผล่มา แล้วทั้งคู่ก็พูดคุยกันอย่างสนิทสนมเหมือนเดิมทว่าลูกค้าก็เข้ามาขัดจังหวะเสียก่อน ส่วนแฟนคลับของลูซี่ พอรู้ข่าวการหมั้นของหล่อนกับอารอนผ่านทางไลฟ์สด ก็รีบแสดงความยินดี สักพักก็วุ่นวายพอแฟนคลับที่อยู่ใกล้ๆมาร่วมฉลอง ตอนที่ทั้งหมดกำลังทานข้าวร่วมกัน ซาร่ากับอารอนเห็นอย่างนั้นจึงรีบหลบไปอยู่ใต้โต๊ะด้วยกันครับเมื่อซาร่ากับลูซี่อยู่ด้วยกันตามลำพังลูซี่ก็สงสัยทำไมซาร่าถึงทำให้อารอนหัวเราะได้จนซาร่าได้รู้ว่าอารอนกับลูซี่เป็นแฟนกันมาได้ไม่กี่เดือนและเพิ่งเจอกันตัวเป็นๆเมื่อ3อาทิตย์ก่อนเพื่อนสาวรู้อย่างนั้นจึงยุซาร่าให้กลับไปคบกับอารอนแม้ซาร่าจะมีแฟนคือโรเบโตอยู่แล้วก็ตามแต่ซาร่าก็ไม่สนใจคำยุด้านลูซี่เมื่อรู้แต่ก่อนซาร่ากับอารอนเคยทำผ้าลายแปลกๆด้วยกันโดยใช้เทคนิคไซยาโนไทป์ซึ่งคล้ายกับผ้ามัดย้อมทำให้ลูซี่ทึ่งเพราะมันสวยมากดังนั้นจึงนำไปเสนอกับโคราวิต้าดีไซเนอร์ชื่อดังที่กำลังหาเสื้อผ้าคอลเลกชันใหม่ๆสำหรับงานแฟชั่นเฟสซึ่งพอเขาได้เห็นผลงานของซาร่าก็ชื่นชอบทันทีลูซี่เลยเสริมว่าซาร่าจะทำชุดงานแต่งให้หล่อนด้วยพร้อมแนะนำให้เขาพาซาร่าไปออกงานที่แฟชั่นเฟสแต่ซาร่าก็ปฏิเสธโดยอ้างว่ายังไม่พร้อมส่วนอารอนเขาแต่งเพลงใหม่ขึ้นมาโดยกล่าวถึงความสุขตอนม.ปลายที่รู้สึกสนุกและมีความสุขกับซาร่า ต่อมาขณะซาร่ากำลังนั่งดื่มด้วยอารมณ์เซ็งๆอารอนก็โผล่มาดื่มด้วยซึ่งบาร์เทนเดอร์ก็รู้จักเขาเลยเปิดเพลงดังของอารอนให้ฟังทำให้เธอขำกับประโยคเธอคือหมากฝรั่งรสอบเชยของฉันแล้วก็อารมณ์ดีขึ้นมาสักพักอารอนก็รู้เธอหนักใจเรื่องที่ความซวยมักจะเข้ามาหาเธอตลอดดังนั้นที่เธอปฏิเสธไปงานแฟชั่นเฟสกับดีไซเนอร์ก็เพราะสาเหตุนี้อารอนจึงบอกจะคอยช่วยเธอเองจนเธอยอมตกลงไปร่วมงานในที่สุดจากนั้นทั้งคู่ก็ออกไปหาอะไรกินพร้อมกับร้องเพลงร่วมกันเหมือนสมัยม.ปลายทำให้ทั้งคู่สนุกมากแต่ความสุขก็หมดไปเมื่อซาร่าเห็นโรเบโตแฟนหนุ่มของเธอได้ทำเซอร์ไพรส์โดยการมาหาที่บ้านรุ่งเช้าขณะลูซี่พูดเรื่องจะจัดงานแต่งโดยมีซาร่าเป็นคนออกแบบชุดแต่งงานให้โรเบโตฟังพ่อก็โมโหขึ้นมาเพราะโกรธเรื่องที่แม่นอกใจ ทุกคนจึงพูดอะไรไม่ออกส่วนซาร่าเมื่อบอกเรื่องจะไปร่วมงานแฟชั่นเฟสกับเพื่อนสาวเพื่อนก็ดีใจมากแล้วทั้งคู่ก็ช่วยกันทำเครื่องประดับกับคอลเลคชันสำหรับงานแฟชั่นเฟสหลายวันต่อมาซาร่าก็โมโหมากเพราะลูซี่กับอารอนออกไปนอนโรงแรมเลยลืมปิดห้องให้เธอทำให้ผ้าที่เธอตากไว้โดนแดดจนนำมาใช้การไม่ได้จึงบอกจะไม่ไปร่วมงานแฟชั่นเฟสแล้วอารอนเลยไปกล่อมเธอโดยเล่าถึงความล้มเหลวของตัวเองที่กว่าจะเป็นนักร้องดังนั้นเคยถูกด่าต่างๆนานาและบางครั้งก็ยังมีการประท้วงให้ยกเลิกงานคอนเสิร์ตด้วย แต่พอเขาได้ฟังเพลงโปรดเขาก็รู้สึกดีขึ้นมาแล้วเธอก็ได้รู้เขาเขียนเพลงนี้ให้เธอพอที่มาเห็นทั้งคู่สนิทสนมกันก็เข้ามาขัดจังหวะพร้อมเตือนสติเธอว่าอารอนคือคู่หมั้นของลูซี่วันรุ่งขึ้นลูซี่ก็มาระบายให้ซาร่าฟังว่าอารอนคงไม่ต้องการแต่งงานกับหล่อนเพราะเขามาเขียนเพลงให้ผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นรักแรกทำให้ซาร่าตกใจจนพูดอะไรไม่ออกแต่พอรู้ลูซี่ไม่รู้จักผู้หญิงคนนั้นก็โล่งใจ เลยหันไปปลอบน้องพร้อมบอกจะจัดการเรื่องชุดแต่งงานให้ตามเดิม ตกดึก อารอนก็ชวนซาร่าไปเก็บขนนกฟลามิงโกเพื่อนำมาเป็นอุปกรณ์ในการทำชุดทำให้ทั้งคู่สนิทกันมากกว่าเดิมจนเธอได้รู้เขาเริ่มไม่แน่ใจเรื่องจะแต่งงานเนื่องจากมันเร็วไปเธอเลยรู้สึกเหมือนมีโอกาสจะได้กลับมาคบกันแต่พอได้มาเจอโรเบโตที่บ้านกับลูซี่ก็ขอตัวไปทำงานเพื่อจะได้ไม่คิดฟุ้งซ่านครับเมื่อถึงวันงานแฟชั่นเฟสซาร่าก็นำผลงานมาให้ดีไซเนอร์ดูและพอเห็นเขาจ้องผลงานของเธอทีละชิ้นทีละชิ้นก็หนักใจและคิดว่าเขาคงจะเกลียดผลงานของเธอเป็นแน่แต่กลับตรงกันข้ามเพราะดีไซเนอร์ชื่นชอบมันมากดังนั้นงานวันนี้จึงให้ซาร่าเป็นคนดูแลทั้งหมดด้านซาร่าเธอตื่นเต้นมากอารอนเลยไปปลอบเธอพร้อมบอกตัวเองก็เคยเป็นทำให้เธอขำเพราะไม่เชื่อเนื่องจากเขาไปถึงนักร้องซูเปอร์สตาร์ดังนั้นคงไม่เคยประหม่าเหมือนเธอจนลูเขาเองก็ประหม่าเช่นกันจากนั้นก็นั่งทำสมาธิด้วยกันครับเมื่องานเริ่มอารอนก็ออกไปร้องเพลงเปิดงานและตามมาด้วยคอลเลกชันผลงานสวยๆของซาร่าโดยหนึ่งในนางแบบก็คือลูซี่ซึ่งทุกคนก็ชื่นชอบผลงานทำให้ซาร่าดีใจมาก วันรุ่งขึ้นซาร่าก็พบอารอนนำของกินมาให้เธอกับกล่องของขวัญใบหนึ่งซึ่งบรรจุซีดีอัลบั้มแรกที่เขียนอุทิศให้กับซาร่าและเสื้อคลุมเธอจึงรีบไปหาเขาเพราะไม่เข้าใจว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่กันแน่แต่ยังไม่ทันจะได้พูดโรเบโตก็โผล่มาเธอที่ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยป่าวประกาศว่าจะแต่งงานกับโรเบโตส่วนพ่อ พ่อกำลังสืบหาว่าหนุ่มออนไลน์ที่แม่คบนั้นเป็นใครเพราะกลัวจะมาหลอกลวงแม่จากนั้นก็ไปเต้นรำด้วยกันด้านซาร่าเธอไปปรึกษาเพื่อนสาวว่าเธอรักอารอนแต่ก็ทำร้ายจิตใจลูซี่ไม่ได้แถมตอนนี้ยังต้องมาแต่งงานกับโรเบโตอีกและโรเบโตก็วางแผนจะมาอยู่ที่เมืองนี้ด้วยเพื่อนสาวเลยบอกจะจัดการเรื่องโรเบโตให้เองแล้วภาพก็ตัดมาที่เพื่อนสาวพาโรเบโตเดินเยี่ยมชมเมืองท่ามกลางแดดร้อนๆพร้อมบอกตอนนี้อากาศกำลังสบายๆแถมหล่อนยังไม่ให้เขาดื่มน้ำอีกซึ่งสุดท้ายเขาก็ทนไม่ไหวและก็เป็นลมล้มฟุบลงไปเมื่อโรเบโตฟื้นก็พบซาร่ามาเฝ้าไข้พร้อมบอกเขาเป็นไข้เลือดออกซึ่งเป็นผลมาจากความซวยของเธอแพร่กระจายไปสู่เขาแล้วก็บรรยายถึงความซวยต่างๆที่เธอเผชิญอยู่แต่เขาก็รู้ทันว่าเธอส่งเพื่อนสาวมาแกล้งเขาและก็เข้าใจว่าตอนนี้เธอไม่ได้รักเขาแล้วดังนั้นเขาที่อยากให้เธอมีความสุขเลยอยากให้เธอไปอยู่ในที่ที่เธออยากอยู่หรือไปเป็นหมากฝรั่งรสอบเชยทำให้เธอตกใจและก็ดีใจที่โรเบโตเข้าใจเธอแต่โรเบโตก็ขอร้องอย่างหนึ่งคือขอแหวนมั่นคืนเนื่องจากแหวนถูกส่งต่อมารุ่นต่อรุ่นด้านลูซี่หล่อนตกใจมากที่รู้ซาร่าเลิกกับโรเบโต ต่างจากอารอนที่ยิ้มออกมาด้วยความดีใจ ซึ่งพ่อกับแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรเธอ เมื่อใกล้ถึงวันแต่งงานทั้งหมดก็มาพักยังโรงแรมที่จะจัดงานแต่ง อารอนที่อยู่กับซาร่า2 ต่อ 2ก็พยายามจะบอกอะไรบางอย่าง แต่เพื่อนๆของเขาก็เข้ามาขัดจังหวะเสียก่อน ส่วนแม่ แม่ชี้ให้พ่อดูหนุ่มออนไลน์ที่นั่งรอแม่อยู่ไม่ไกลทำให้พ่อรู้หมอนั่นไม่ได้โกหกรูปร่างหน้าตา ก็เลยยอมแพ้ และยอมให้แม่ไปคุยกับหมอนั่น พร้อมยอมหย่าให้แม่แต่โดยดี ส่วนลูซี่พอเห็นพ่อแม่จะแยกทางกันก็รู้สึกไม่ดี ยิ่งเห็นซาร่ากำลังมีความสุขกับเหล่าเพื่อนๆของอารอน ก็ยิ่งรู้สึกแปลกๆ รุ่งเช้าขณะลูซี่มาโชว์ชุดแต่งงานที่ซาร่าออกแบบให้บรรดานักข่าวดู นักข่าวก็ถามถึงความรู้สึกของเธอที่จะได้แต่งงาน เธอจึงเงียบไปสักพัก ก่อนจะบอกชุดนี้พี่สาวเป็นคนออกแบบให้ แล้วก็วิ่งหนีไป เมื่อลูซี่มาเจอซาร่าก็ชักชวนเธอให้มาเป็นดีไซเนอร์ส่วนตัว แต่ซาร่าก็ไม่กล้ารับ แล้วก็รีบไปหาแม่เพื่อชวนมาที่งาน จนเห็นแม่กำลังมีอะไรอะไรอยู่ทำให้ลูซี่โมโหที่แม่นอกใจพ่อ ทั้งๆที่พ่อยังอยู่ห้องข้างๆ และก็ได้รู้ความจริงที่แม่กำลังมีอะไรอะไรกับพ่ออยู่ต่างหาก ส่วนเรื่องหนุ่มออนไลน์นั้น แม่กุเรื่องขึ้นมาทั้งหมด เพื่อให้พ่อพยายามทำให้แม่กลับมารักอีกครั้ง ลูซี่เลยถามการได้รักใครสักคนมันรู้สึกยังไง พ่อกับแม่เลยตอบว่ามันรู้สึกสุขจนล้นอก และทำให้มีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้ง ด้านลูซี่เธอไปหาอารอน แล้วก็พบเขายังไม่ได้เตรียมตัว ซึ่งเขาก็พยายามแก้ตัวต่างๆนานา สักพักเธอก็บอกไม่เคยชอบเพลงของเขาเลย และตอนอยู่ด้วยก็ไม่ได้รู้สึกสุขจนล้นอก ไม่ได้รู้สึกถึงความมีชีวิตชีวา ซึ่งเขาก็บอกไม่ชอบไลฟ์สไตล์ของเธอเช่นกัน และก็รู้สึกเหมือนกันว่าต่างคนต่างแทบไม่เคยรู้จักกันเลยทำให้ทั้งคู่ยิ้มที่รู้สึกตรงกัน สุดท้ายเลยจะยกเลิกงานแต่ง โดยที่เธอจะเป็นคนจัดการเรื่องทั้งหมดให้เอง ต่อมาลูซี่ก็ไปสารภาพกับซาร่าว่าหล่อนรักความเป็นอารอน แต่ไม่ได้รักในตัวอารอนเลย และก็รู้ด้วยว่าเพลงต่างๆของอารอนนั้น เขาแต่งให้ซาร่าทำให้เธอตกใจเลยจะรีบอธิบาย แต่ลูซี่ก็ตัดบทว่าไม่ได้แคร์ตรงจุดนี้ และหล่อนรู้สึกอิจฉาโชคของซาร่ามาตลอดทำให้ซาร่างุนงง เพราะชีวิตของเธอมีแต่โชคร้าย ตั้งแต่หล่อนสาปตอนอายุ5 ขวบ ลูซี่เลยงงบ้าง แล้วก็อธิบายเป็นฉากๆ แล้วภาพก็ย้อนกลับไปในอดีต ที่ลูซี่ไปขอโทษซาร่า พร้อมบอกจะยกพรทั้งหมดให้ แต่ซาร่าก็ไม่สนใจ ปัจจุบันเมื่อซาร่ารู้ตัวว่าเข้าใจผิดก็โล่งใจ จากนั้นก็ไปดักรออารอน พร้อมเปิดเพลงที่เขาชอบ ก่อนจะจูบกันอย่างดูดดื่ม ก่อนจบซาร่าขอตัวไปเที่ยวกับลูซี่ เพื่อไปทำตามพรที่เธอขอตอนแย่งลูซี่เป่าเค้กในวัยเด็ก ส่วนงานแต่งเพื่อไม่ให้งานล่มพ่อกับแม่จึงตัดสินใจแต่งงานกันอีกรอบ สรุปนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของลูซี่ สาวน้อยที่คิดว่าตัวเองดวงซวย เนื่องจากโดนน้องสาวสาปตั้งแต่ตอนยังเด็ก จนวันหนึ่งเธอพบว่าน้องสาวของเธอ ที่ตอนนี้เป็นนางแบบสุดสวย ได้หมั้นหมายกับแฟนเก่าของเธอที่เป็นรักแรก ซึ่งพอได้คุยกับแฟนเก่าถ่านไฟเก่าก็คุกขึ้นมาอีกครั้ง แต่เธอก็ไม่กล้าสานต่อ เพราะคิดว่าจะต้องเจอเรื่องราวร้ายๆเป็นแน่ทว่าพอได้รู้ความจริงที่เธอไม่ได้ถูกสาปและน้องยกพรทั้งหมดให้เธอต่างหาก เธอจึงไปสารภาพรักกับแฟนเก่า จนกลับมาคืนดีกันได้ในที่สุด ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง Don't Blame Karma หนังได้คะแนนจาก IMDb 4.8 คะแนน เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ